รู้ไหมคะว่าเพชรเนี่ย นอกจากรูปทรงที่พวกเราสามารถพบเห็นกันได้โดยทั่วไป อย่างเช่น round brilliant cut หรือ fancy shapes ต่างๆ เช่น oval pear shape marquise เป็นต้น ก็ยังมีการเจียระไนรูปแบบอื่น ซึ่งเป็นการเจียระไนที่unique แล้วก็เฉพาะเจาะจงกลุ่มมากๆ แล้วก็ไม่ได้สามารถพบเห็นได้ทั่วไปค่ะ การเจียระไนก็จะมีรูปทรงแปลกๆนะคะ อย่างเช่น กระต่าย หมี teddy bear การเจียเป็นรูปแรด ต้นคริสต์มาส ดาว กระทิง เป็ด ผีเสื้อ หรือแม้กระทั่งรูปแบบนี้ค่ะ ส่วนกลุ่มลูกค้าที่นิยมซื้อเพชรประเภทนี้ก็จะเป็นพวกนักสะสมนะคะ แต่ว่าจะมีในบางกรณีที่จะซื้อไปทำเครื่องประดับสำหรับสวมใส่ อย่างเช่นจี้กระต่ายอันนี้นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าการเจียระไนลักษณะนี้จะมีหน้าตารูปลักษณ์ที่น่ารัก แต่ว่าราคาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ค่ะ เนื่องจากว่ามีเนื้อเพชรที่ต้องสูญเสียไประหว่างขั้นตอนการเจียระไนเยอะค่ะ เพื่อนๆชอบกันไหมคะเพชรรูปทรงแปลกๆแบบนี้ ส่วนตัวกี้ชอบนะคะ ชอบนั่งดูมันน่ารักแล้วก็เพลินดีค่ะ ไว้วันไหนเงินเหลือๆจะไปจัด